นโมตัสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธานโมตัสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธานโมตัสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาพุทธานิมิตังปติมานะอะระหังพุทโธนโมพุทธายะ พุทธานิมิตังปต tamam ิมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานมะ อาหารหังพุทโธนะโมพุทธายะพ,พุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตตังปฏิมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปฏิมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตตังปฏิมานะ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตตังปติมานะอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะ พ, e, พ,พ,พ,พุทธานิมิตังปฏติมาณะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปฏติมาณะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตมังปฏติมาณะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะ พ,พ, Somehow, พุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตัง ปติมานะอรหัง <assessment> พุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะ อรหังพุทธโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทธโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทธโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตตังปติมานะ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังป um ติมานะอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธานิม div ิตังปติมานะอรหังพุทโณนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโณนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตัง ปติมานะอาระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอาระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตตังปฏิมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตตังปฏิมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตตังปฏิมานะ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอาระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอาระหัง <Bel> พ <icy> <pic>. ุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอาระหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหัง euh พุทโธนโมพุทธายะพุทธานิมิตตังปติมานะ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตัง ปฏ una, ho, ang, ang, semana, ang, Toy, ang, ิมาณะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปฏิมาณะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปฏิมาณะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปฏิมาณะ อรห <Sen Heck no wonder> <im> ังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปฏิมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปฏิมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปฏิมานะ อรหังพุทโธนโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธนโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธานิมิตังปฏิมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะ